ส่องธุรกิจกระทิงแดงทำไมรวยถึงระดับแสนล้านบาท เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีคำตอบให้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ คุณกำลังชม Ko Phanu1000 Channel ครับ Channel ของผมก็จะเล่าเรื่องถึงเรื่องราวธุรกิจรวมถึงกลยุทธ์การตลาดเล็กๆน้อยๆให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ วันนี้ร้อนแรงเหลือเกินกับประเด็นของกระทิงแดงนะครับที่กำลังอยู่ในสื่อกันส่วนใหญ่นะครับ แต่ผมจะไม่ได้เล่าถึงข่าวที่กำลังดังอยู่ทุกวันนี้นะครับ หลายๆท่านคงสงสัยว่าเออกระทิงแดงเนี่ยเขามีขั้นตอนยังไงมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ขายอะไรบ้างนะครับถึงได้รวยระดับแสนล้านบาทจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความไปก่อนนะครับว่ากระทิงแดงนะครับก่อตั้งโดยคุณเฉลียวอยู่วิทยานะครับผู้ก่อตั้งคนแรกนะครับ คุณเฉลียวอยู่วิทยานะครับในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก่อตั้งบริษัท ที ซี Pharmaceutical ขึ้นมานะครับ ตอนนั้นนะครับยังจดเป็นหจก.อยู่นะครับ คุณเฉลียวอยู่วิทยาแรกเริ่มเดิมทีแกก็เป็นเซลแมนนะครับคนหนึ่งเป็นเซลล์ขายยานะครับ แล้วก็รวบรวมเงินทองจนมาเปิดหจก ที ซี Pharmaceutical ได้ ตอนนั้นนะครับ ที ซี Pharmaceutical ก็มีสินค้าตัวดังนั่นก็คือยา ที ซี Mycin นะครับ ยุคนั้นก็ยา ที ซี Mycin ถือว่าขายดีมาก อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ผมดูแล้วรู้สึกว่าเออทึ่งในคุณเฉลียวอยู่วิทยาเหมือนกันนะครับ คือคิดดูนะครับว่ายุคประมาณพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยประมาณนะครับ คุณเฉลียวอยู่วิทยานะครับได้โฆษณาบริษัทตัวเองเนี่ยบนหลังคารถแท็กซี่ที่เป็นป้ายไฟนะฮะ ในยุคนั้นแกเป็นคนที่โฆษณาคนแรก นับได้ว่าในยุคนั้นนะครับก็เป็น Talk of the Town เลยแหละ อือหือ ถือว่าเฉลียวสมชื่อจริงๆนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ได้สักพักหนึ่งคุณเฉลียวอยู่วิทยานะครับ ก็มองเห็นว่าการขายเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ น่าสนใจนะครับ ตอนนั้นนะครับมีเจ้าของตลาดเป็น Brand ดังอยู่ก็คือลิโพนะครับของบริษัทโอสถสภานะครับ คุณเฉลียวก็ตัดสินใจโดดลงเข้าไปเล่นในเกมนี้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นแกก็สื่อสารผ่าน Brand ตัวเองครับว่าสินค้าตัวเองเนี่ยดียังไง ในยุคนั้นนะครับ กระทิงแดงมีสรรพคุณบอกทางโฆษณาว่า กระทิงแดงเสริมสมรรถภาพในการทำงานอ่าประมาณนี้นะครับ จริงๆผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน ที ซี Pharmaceutical ในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายตัวนะครับที่ค่อนข้างสื่อสารผ่าน Brand ได้ดีสมควร อาทิเช่นแมนซัมเป็นต้นนะครับ เหมือนกับสื่อสารว่าให้เราเนี่ยดื่มแล้วเพิ่มความเป็นแมนนิดนึง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ จุดเปลี่ยนจากกระทิงแดงสู่เรดบูลนั่นก็คือคุณเฉลียวอยู่วิทยานะครับ อยากจะผลักดันสินค้าตัวนี้ออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานะครับ คุณเฉลียวอยู่วิทยาก็คงทำการบ้านมาดีละในประมาณหนึ่งว่าเนี่ยสินค้าตัวนี้คงไปโตที่สิงคโปร์ได้นะฮะ จากนั้นนะครับก็มีดีลสำคัญเกิดขึ้น เมื่อแกได้พบกับคุณดีทริชนะครับชาวออสเตรเลียนะครับ วันนั้นนะครับก็ดีลที่เกิดขึ้นถ้าสมมติผมจำลองวันนั้นนะฮะ คุณดีทริชคงจะพูดว่าไหนเอาเอากระทิงแดงมาลองหน่อย <laughs> <laughs> หลังจากนั้นนะครับก็ตัว Red Bull นะครับเมื่อคุณดีทริชได้ลองดื่มนะครับแกก็รู้สึกว่าหายจากอาการ jet lag คุณดีทริชนะครับได้ทำการตกลงปิดดีลกับ คุณเฉลียวนะครับอยู่วิทยาโดยให้คุณเฉลียวอยู่วิทยาที่เป็นเจ้าของเนี่ยเจ้าของ Brand เนี่ยถือที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคุณดีทริชนะครับถือที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าทำไม Red Bull ถึงได้กระจายไปเยอะขนาดนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับมานิดนึงนะครับในประเทศไทยเนี่ยกระทิงแดงก็ยังขายอยู่นะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับคุณเฉลียววิทยานะครับก็มีวิสัยทัศน์กว้างไกลว่าเปิดบริษัทลูกขึ้นมานะครับบริษัทลูกบริษัทนั้นก็คือบริษัทเดอเบลนะครับบริษัทเดอเบลก็เป็นบริษัทที่มีไว้เพื่อกระจายสินค้านะครับใครที่อยู่ในวงการธุรกิจหรือว่ามีความรู้ธุรกิจก็คงจะทราบดีกันนะครับว่าถ้าเราต้องผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายด้วยเนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับทีนี้คุณเฉลียววิทยาแกก็ สร้างบริษัทเดอเบลขึ้นมาครับโดยให้บริษัทเดอเบลเนี่ย กระจายสินค้าของตัวเองไม่ใช่แค่การกระจายสินค้าของตัวเองเท่านั้นนะครับคุณเฉลียววิทยาก็มี partner ธุรกิจนะครับหรือเรียกง่ายๆนั่นก็คือ แกก็หาลูกค้านั่นแหละครับเพื่อให้รถของแกไม่วิ่งโดยที่รถวิ่งเปล่าๆอย่างเดียวนะครับบางทีวิ่งไปแล้วรถมันไม่เต็มใช่ไหมมันก็ต้องมี partner ธุรกิจด้วยนะครับ partner ธุรกิจที่ใช้บริการการกระจายสินค้าจากบริษัทเดอเบลนะครับมีมากมายหลาย Brand เลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง Brand ดังๆให้ฟังนะครับมีโอวัลตินเครื่องดื่ม Brand น้ำเต้าหู้โตฟูซังนะครับตอนนี้ ที ซี Pharmaceutical ก็แบ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ตัวเองเป็นห้ากลุ่มใหญ่ๆนะครับได้แก่ หนึ่ง เครื่องดื่มที่ให้พลังงาน สอง เครื่องดื่มเกลือแร่ สาม เครื่องดื่ม functional สี่ เครื่องดื่มชาและน้ำผลไม้ ห้า ขนมขบเคี้ยว เนี่ยครับคือ House Brand จริงๆเพราะว่าผลิตถึงห้ากลุ่มลายสินค้าเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจนะครับของ ที ซี Pharmaceutical นะครับ ตอนนี้นะครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่ให้พลังงานนะครับมี Brand อีก Brand หนึ่งนะครับที่ ที ซี Pharmaceutical นะครับกำลังตีตลาดในเวียดนามนะครับแล้วก็ถือว่ากำลังไปได้ดีเลยนะครับ นั่นก็คือเครื่องดื่ม Warrior นะฮะ ที ซี Pharmaceutical ในปัจจุบันนะครับก็บริหารงานโดยคุณสราวุฒิอยู่วิทยานะครับ ลูกชายอันดับที่เจ็ดของคุณเฉลียวนะครับแต่นะครับหลายๆคนคงสงสัยแล้ว ลูกชายคนโตทำอะไรลูกชายคนโตนะครับก็คือคุณเฉลิมอยู่วิทยานะครับคุณเฉลิมอยู่วิทยาอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับ Red Bull เนี่ยมี ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณเฉลิมอยู่วิทยาเป็นผู้ดูแลในส่วนของ Red Bull นะครับส่วนคุณสราวุธก็ดูแลในส่วนของ ที ซี Pharmaceutical นะครับจริงๆเราพูดถึงประเด็นส่องความร่ำรวยของกระทิงแดงนะครับผมก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะว่าตอนนี้มีทั้งสินค้าที่ Go Inter นะครับนั่นก็คือ Red Bull นะครับปัจจุบัน Red Bull นะครับกระจายสินค้าไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าประเทศทั่วโลกนะครับเรียกได้ว่า Red Bull นะครับเจาะ กลุ่ม Target Group ที่เป็น Energy Drink นะครับ Energy Drink ของ Red Bull นะครับก็จะเจาะกลุ่มโดยเฉพาะวัยรุ่นรวมถึงทำการตลาดนะครับผ่านการสื่อสารผ่าน ทีมกีฬาต่างๆ และกีฬาที่เป็น extreme นะครับ และตัวเลขที่น่าสนใจในปี ห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ขายไป เจ็ดพันห้าร้อย ล้านกระป๋องทั่วโลก สร้างเงินให้กับคุณเฉลิมอยู่วิทยาเป็นมูลค่าทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท แม่เจ้า ปัจจุบันนะครับ คุณเฉลิมอยู่วิทยานะครับ ก็ขึ้นมาอยู่อันดับสอง จากการจัดอันดับ ห้าสิบ เศรษฐีของประเทศไทยของนิตยสาร Forbes แล้วนะครับ คุณเฉลิมอยู่วิทยานะครับ เป็นรองจากท่านเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์จาก ซี พี นะครับ เท่านั้นนะครับ ปัจจุบันคุณเฉลิมอยู่วิทยามีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ หกจุดหก แสนล้านบาทนะครับ เป็นรองแค่คนเดียวนะครับ นั่นก็คือคุณธนินท์เจียรวนนท์เท่านั้นนะครับ อ่ะ ถึงช่วงท้ายนี้นะครับ ใครที่ชอบเรื่องราวธุรกิจเล็กๆน้อยๆรวมถึงกลยุทธ์การตลาดนะครับ สนุกๆอย่างนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ